หนูจะกลับบ้านไหมคะเนี่ยหนูขา หนูขาโอ้โห กลัวคุณแม่มาเห็นป่ะฮะ เด็กๆต้องชอบนะครับ
ป๊าป๊ามานี่มานี่
ครับลูก
นี่ดูชอบอะไร
ดูดู บีลีฟจ๋าเย็นๆเดี๋ยวค่อยกลับมานะลูกนะไปหาปลาด้วยนะลูก
สวัสดีค่ะเนี่ยค่ะเอ็มพี่วันนี้พี่จะพาทุกคนไปไปแข่งกันไปกินไอติมนะคะแล้วไปกันเลย ไปดูกันข้างในนะคะ
อ่าไป ไปเลยค่ะสองแม่ลูกร้านนี้ครับ
อยู่นี่นะคะบิลลี่จะไปชิมไอติมแล้วนะคะ
อ่าไปค่ะ อืม
เปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวไหมคะ
อร่อยนะคะ ไม่หวานมากค่ะ
บีลีฟจ๋าหนูชิมไปกี่อย่างแล้วครับลูก
หลายอย่างค่ะ
เหรอคะหนูจ๋าน้องบีลีฟไปฮะชิมไปกี่รสชาติแล้วครับผม
ห้าอย่างห้าอย่าง
อ่าแล้วเขาได้ซื้อยังครับเนี่ย ยังไม่ได้ซื้อเลยเหรอฮะอดทนหน่อยนะครับอีกแป๊บหนึ่งฮะเดี๋ยวคุณนะฮะจะได้เงินจากน้องแน่ๆครับผม อดทนหน่อยนะครับผม
ตัดสินใจยากมากเลยนะเพราะว่าแค่ได้สาม แล้วที่นี่มีเยอะมากเลยค่ะหน้าตาเขา
อืม
บิลลี่ตัดสินใจแล้วนะคะบิลลี่จะเอา honey milk มินเดอริ
แมนดาริน
แมนดาริน
อ่า
กับ
แล้วกับเลมอนนะคะ
อืม
เลมอนภาษาไทยแล้วว่า
มันหนาว
อ่า ไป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  เฮ้ยบลีฟมีน้ำใจมากเลยค่ะ
อืม
สั่งให้หมามีป๊าป๊ากับ บลีฟเหรอคะ
<laughs>
กินเองเหรอคะ
อันนี้ให้ป๊าป๊า
โอ้ยประทับใจมากลูกอืม
อันนี้ให้มาม่าแล้วอันนี้ให้หนู
อืม
นี่เลยค่ะ
หนูจะกลับบ้านไหมครับเนี่ยวันนี้ลูกหนูจะกลับบ้านไหมคะเนี่ยหนูขา หนูขาโอ้โห หนูจ๋ากลัวคุณแม่มาเห็นป่ะฮะถึงได้แอบกินไอติมแบบนี้กลัวคุณแม่ไหมครับกลัวไหมคะ เฮ้ยมีลิฟต์หกลูกเออลูกลูกเฮ้ยหกลูกโอ้ยเอียงเอียงเอียงลูก มีความสุขน่าดูเลยนะครับวันนี้นะครับ ได้กินไอติมด้วยบีลีฟจ๋าแนะนำเพื่อนหน่อยสิครับผมชื่ออะไรคะ เย้ อ่าอ่าอ่า น่ารักจังเลยค่ะ อ่า
ป๊าป๊ามันกินไอติมด้วยนะ กันนะคะบ๊ายบาย
ป้าป้าอยู่นี่จ้ะลูกป้าป้าอยู่นี่ครับ <laughs> ตลกนะครับเรา
ป๊าไปทำงานในป๊าป๊าอยู่ที่บ้าน
อ่าลูกไป ฝั่งนี้นะฮะก็เป็นร้าน Milk Bar
นี่อันนี้เป็น
อ๋อ นี่นะฮะ Signature Milk Bar
เมื่อกี้บริบอกว่าที่นี่ชิมไอติมใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
มากกว่าร้องเพลง บางร้านไอติมเขาจะมีเวลาที่เขาเต้นหรือว่าเวลาเขาทำไอติมไม่ทราบว่าที่นี่มีหรือเปล่า
ร้านนี้ก็เต้นได้
จริงดิ
มา เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด เอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด สุดยอดนะฮะหากันเข้าไปถึงได้ขายดิบขายดีไง โอ้โห จะหมดตู้แล้วนะคะน่ารักจังเลยอ่ะนี่เค้กที่นี่นะครับ Great and Grand
แล้วคุณพี่คะเวลาที่นี่เปิดแล้วเข้ามาชมที่นี่มีค่าใช้จ่ายไหมคะ
มีครับผม
เออ
มี มีค่าบริการครับ เก้าสิบเก้า บาทครับ
พี่คะถ้าคุณที่บอกว่าที่นี่มาจาก บริบูรณ์ แฟมิลี่ มีอะไรพิเศษหรือเปล่าคะ
อา
อย่างเช่นมีให้เราเล่นสิบท่านผู้โชคดี
อา ได้ครับ ได้ครับ
อ๋อ
จาก เก้าสิบเก้า
พี่
บาทก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
อา ใช่ครับ <chuckles> อา ก็คือถ้าบอกมาจากรายการ
<laughs>
boriboon Family นะครับ ร้อย ท่านแรกก็ได้ครับ ครับ หนึ่งร้อย ท่านแรกให้เข้าฟรีครับก็ทัก
หนึ่งร้อยท่านแรก
ใช่ครับ
หนึ่งร้อยเยอะมากค่ะ
พี่พูดแล้วนะ
อา ใช่ครับ
พี่หนึ่งร้อยเยอะมากเลยค่ะ
พี่
อา
พูดเองแล้วนะ
ครับ ๆ
หนึ่งร้อยท่านแรกนะฮะ
อา
แล้วบอกว่ามาจากบริบูรณ์ แฟมิลี่ก็คือจะให้เข้าฟรีกันเลย
ค่ะ
ครับผม
นะฮะผม
พี่เปิดกี่โมงคะที่นี่
ที่นี่เปิด
อ่า
อ่า แปดโมงครึ่ง จนถึง หกโมง หกโมงครึ่งครับ
อืม
อ๋อเปิดเช้าอาจจะเพราะว่าเดี๋ยวจะร้อนก็เลยให้เขามาเร็วหน่อย
แสงใช่ครับ ครับผม
อ่าฮะแม่คุณพี่เกรซนี่ถือได้ว่าใจดีจริงๆเลยนะฮะงั้นเดี๋ยวผมต้องเดินชมกันหน่อยนะครับอ่าไปอยู่จ๋าไป
อ๋อ
เด็กๆต้องชอบนะครับ
ป้าแม่มันนี่มันนี่
ครับลูก
นี่ดูชอบอะไร
อะไรคะ ไหนคะไหนคะ
ตามหนูมา
โอ้โห
ข้างบนดูจากไลเดอร์
ค่ะ
มาก่อนดูอีกรอบหนึ่ง
ฮัลโหลป๊าป๊าหน่อยมาเลย
ฮัลโหลใส่ได้เลยด้วย
ฮัลโหล
โอ้
โอ้นี่ใครเป็นตากล้องคะเนี่ย
หนูเองค่ะเป็นหนูเป็นตากล้องค่ะนี่ขนมนะคะแต่ว่าแคนขนมแข็งโป๊ะเลยนะคะตอนหนูจะกินนะคะโอ้โอ้ยแข็งโอ้ย
<laughs> ขนมแข็งโป๊ก
มาค่ะมา
เรานี่ซนจริงๆนะเราเนี่ยนะ
บอกก่อนวันนี้พี่จะไปเล่น surfboard นะคะ
หนูเล่นเป็นเหรอครับ
เล่นเป็นค่ะวันนี้คือครั้งแรกที่หนูไปเล่นแล้วก็หนูก็เล่นเป็นแล้วค่ะ
พูดเป็นเล่นน่ะโอ้ทำไมถึงได้เก่งแบบนี้ครับเนี่ย
แล้วก็หนูอยู่ที่ hotel ด้วยนะคะอยู่ที่มูวันพีค่ะโรงแรมของเราสวยมากเลยนะคะใหญ่มาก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 
เออ โอ้ย โอเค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 แต่ว่าคุณพ่อเองก็สงสัยนะว่าว่าคุณเพิ่งจะไปเล่นเนี่ยเป็นแค่ครั้งแรกแต่ว่าคุณเล่นไปเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อุ้ยเพราะอะไรครับเนี่ย
เพราะว่าหนูเป็นเด็กที่เรียนเร็วค่ะ
โอ้จริงเลยครับเรียนเร็วบุญยืนจ๋า
ครับผม
สิ่งที่เราได้ถืออยู่เนี่ยมันคืออะไรครับผม
มันคือ stand up paddle board ครับ ตัวนี้เป็นบอร์ดยืนพายครับ เป็นกีฬาทางน้ำชนิดใหม่
อ๋อ มีชื่อว่า
stand up paddle board ครับ หรือว่าเรียกง่ายๆคือ SUP board ครับผม
เล่นกันยากไหมครับ
ไม่ยากไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายเท่าไหร่ครับผม อันนี้ต้องลองครับ
ก่อนจะมาเล่นเนี่ยต้องฝึกฝนกันก่อนไหมครับบุญยืน
ไม่ต้องฝึกฝนกันก่อนครับ เรามีเจ้าหน้าที่แนะนำให้ครับผม เรามีเจ้าหน้าที่สอนให้ด้วยครับผม
อ๋อ
<laughs> ขึ้นนั่งบนบอร์ดขึ้นนั่งบนบอร์ดด้วยครับ ขึ้นนั่งบนบอร์ดก่อน
อ่า
อ่า
แสดงว่าต้องล็อกที่ข้อเท้ากันก่อนใช่ไหมครับบุญยืนจ๋า
ใช่ครับผม เวลาเราตกจากบอร์ด เราสามารถดึงใช้สายตัวนี้ ดึงบอร์ดเข้าหาตัวเราได้
อืม เด็กกี่ขวบถึงจะมาเล่นกันได้ครับพี่บุญยืน
อันนี้ประมาณ
ห้าถึงหกขวบ
ประมาณนั้นครับผม มันขึ้นอยู่กับที่ผู้ปกครองอนุญาตด้วยครับ
อ๋อ อ่า
ไปไปเรื่อยๆไปไปเรื่อยๆ ไม่ต้องกลัวนะครับพี่มองอยู่
โอ้โห บีลีฟจ๋าเย็นๆเดี๋ยวค่อยกลับมานะลูกนะไปหาปลาด้วยนะลูก
ไปเรื่อยๆพายซ้ายพายขวา
มีอีกสักอันหนึ่งไหมพี่
มีครับผม อ๋อมีอยู่หกตัว
มา จัดหน่อยจัดหน่อยพี่เดี๋ยวผมจะโชว์ศักยภาพให้โลกได้เห็นว่าของจริงอ่ะเป็นกันยังไงต่อหน้าเมียด้วยต้องโชว์ให้เขาเห็นว่านี่คือผู้นำ
ซ้อมก่อนซ้อมก่อน
อะไร ชอบโดนเมียด่า คนไหนไม่โดนด่า นอนไม่หลับ
เดี๋ยวป้าป๊าจะโชว์บีลีฟนะ โอ๊ย
กินเท้าคู่ครับกินเท้าคู่กินเท้า
เฮ้ย
เฮ้ยยากว่ะยาก
เฮ้ย
พี่ยากอะเนี่ย
ขี้โม้นี่หว่า
ไม่ใช่ง่ายๆเลยอ่ะ
ดูดู สนุกไหมคะ
และก็ต้องขอขอบคุณนะฮะกับโรงแรม
โมเวนพิกค่ะ
โมเว่น
โมเวนพิก
โมเว่นพิกนะครับ
ค่ะ
บริการดีนะฮะประทับใจนะครับผมทุกท่านเลยนะฮะโอเคครับผมขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ